วันนี้แม่ๆค่ะ สาวไซส์ใหญ่รีบมาในคลิปนี้เลยนะคะ จะเป็นงานผ้าไหมอิตาลีค่ะ ไซส์ใหญ่ 52 ตัวยาวถึง 30 นะคะ ไหมอิตาลีรุ่นคอวีกระดุมจะเป็นงานกระดุมแต่งนะคะ แขนจะอยู่ประมาณแขนยาวเลยข้อศอกมาเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบใส่งานลายผ้าสวยๆสีสดใสนะคะ วันนี้น้องเนสจะมีสีชมพูตามด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ลูกค้า F มาว่าเป็นสีเหลืองนะ ด้านหลังจะเป็นงานตีเกล็ดด้วยค่ะ ผ้าไหมอิตาลีเนื้อละเอียดเลยค่ะ สีเขียว แล้วก็สีฟ้าที่เนสใส่นะคะน้องเนสอกแค่ 33 นะ ใส่หน้าผ้า 52 ให้ชมนะคะว่า pattern มันจะเป็นแบบตัวยาว งานแขนเลยศอกนะคะ กับราคาน่ารักน่ารักค่ะแม่แม่ขา100กับ99 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้ให้ราคาประหยัดด้วย ท่านไหนที่ชอบงานไซส์ใหญ่นะคะ อย่าลืมเผื่อไซส์นะ ผ้าไม่ยืดนะคะ ลูกค้าสำหรับไหมอิตาลีตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูลายผ้าอีกสักรอบแบบไกลๆ ตัวนี้คือสีเหลือง ตัวนี้คือสีเขียวนะแม่นะ อันนี้จะเป็นสีชมพูแล้วก็ที่น้องเนสใส่จะเป็นสีฟ้าค่ะ คุมสะโพกกันยาวๆได้เลยนะคะ ใครที่ชอบใส่กับงานกางเกงยีนก็ได้นะ skinny งานเลกกิ้งได้ทั้งหมดเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกขาสั้นใส่อยู่บ้านสบายๆชิวๆได้เลยนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะแม่ๆคะสำหรับลูกค้าใหม่ add Line@ นะ หรือว่าจะเป็นเบอร์นะคะ อยู่ใต้คลิปนี้นะ ส่วนใครที่สั่งนะคะสินค้าในแต่ละคลิปเราจะมีวางเป็น EP ให้ดูเนาะว่าเป็นรหัสสินค้า EP ที่เท่าไหร่นะคะ แจ้งมาได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นแคปหน้าจอกับดีไซน์งานผ้าแต่ละตัวได้เลยค่ะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ลูกค้าทั้งในไลน์แล้วก็โทรสั่งนะแม่นะ อยากได้สินค้าราคาประหยัดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ค่ะ ช่องแม่บีเอ็นจอยช็อปค่ะ